<coughs> เมื่อกี้ไปลบไฟล์มา ผมก็ต้องอัดมาทุกอย่างเลย ทุกคนจำเพื่อเดี๋ยวนี่นี่ นี่ชื่อผมนะนี่ชื่อผม นี่นี่เนี่ยนี่ชื่อผมนะครับผมนะนะนะ ผมมีเพื่อนสามสิบเอ็ดคน ก็ไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้แล้วกันเห็นเพื่อนเล่น เพื่อนนะต้องเก็บตังค์เยอะๆนะ นายก็จะได้ผลโลเกียแบบฉันมา โอ้โหฉันโคตรดีใจเลยนะได้ผลนี้มา ฟาร์มแบบรัวๆเลย ฟาร์มตังค์อะ โคตรดีใจเลย แต่ฉันก็ยังเป็นพวกอ่อน อยู่ดีนะเนี่ย วิ่ง วิ่ง อย่างแรกที่ฉันต้องทำก็คือการฟาร์มเวลมากที่สุด ที่ตัวเองทำได้นายได้ผลหนามเหรอ ฉันเห็นอยู่ในคลิปนะเนี่ย ฉันจะไม่อยู่นานนะ เออ ไปเกาะอะไรดี เลเวลสามสิบสาม กูต้องไปเลเวลอันนี้เลเวลสามสิบต้องไปฟาร์มเลเวลสามสิบ เอ่อ ฟาร์มไหนก่อนดีวะ ถ้างั้นไปฟาร์มเกาะเลยง่ายๆก่อน ขี้เกียจเดิน บินไปเลยหนู กินมานาไปเยอะใช้ได้เลยนะเนี่ย อะไร อะไรเลเวลหนึ่งร้อย <coughs> ว่ากูไปสู้กับใครมา กูไม่ได้ตีใครนะ ขาดแค่ห้าสิบเลเวล ข้าก็จะได้ ครบทุกอันแล้ว รอแป๊บนึง เชี่ยอะไรวะเนี่ยควัน อ้าวควันติดตา ควันมันปิดตา Oh no อะไรวะ